กลางเดือนมิถุนายนนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการทำนา ฤดูการทำนาถ้าเป็นสมัยก่อนนู่น ตอนนี้ก็คงจะรอนะคะ รอเพื่อที่จะให้ต้นกล้าเขายาวนิดนึงนะคะ ก็ประมาณปลายเดือนมิถุนายนก็น่าจะได้ถอนเพื่อที่จะนำไปปักดำได้แล้วนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนสมัยก่อนนี่จะเป็นการทำนาดำเนาะ ซึ่งมีพื้นที่กี่ไร่กี่งาน มีมากมีน้อยเท่าไรก็ตาม ก็คือทำเป็นนาดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนน้อยที่จะมีการทำนาหวาน ส่วนมากเขาก็จะทำนาหวานที่ภาคกลางกันนะคะ ซึ่งทางภาค ภาคอีสานเนาะ ภาคอีสานก็คือท้องถิ่น ท้องถิ่นบ้านเรายังยังไม่มีการทำนาหวานนะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นการทำนาดำนะคะ นี่แหละประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนี่แหละ แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือเป็นนาหวานเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ถ้าให้ธัญมัยพรคิดเปอร์เซ็นต์ในในความรู้สึกของตัวเองก็คือเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เราทำนาหวานกันนะคะ ซึ่งการทำงานก็จะได้หลายอย่างขึ้นเนาะ ทำได้หลายอย่างขึ้น เพราะว่าทำนาหวานแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นอกนั้นก็คืออ่าต้องหางานอย่างอื่นมาทำเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้ก็มานั่งพูดถึงพูดถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ช่วงนี้ในสมัยก่อนเราทำอะไรอยู่นะคะ ก็คือถ้าเป็นช่วงบ่ายๆอย่างนี้ก็ อันนี้เมล็ดแห้งของยางพารานะคะ เขาเขาก็ร่วงลงมาเนาะ เขาแห้ง ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็คือ รอถอนกล้านะคะ รอถอนกล้าเพราะว่ากล้ายังไม่ยาวเนาะ ถ้ากล้ายาวแล้วก็คือช่วงบ่ายๆกินข้าวเสร็จแล้ว ก็ต้องลงถอนกล้าอยู่กลางทุ่งนานะคะ เพื่อที่จะเตรียมต้นกล้าไว้ปักดำในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเหนื่อยเนาะ เหนื่อยก็นั่งพักใต้ร่มไม้ใต้ต้นมะม่วงแก้วมะม่วงอกร่องนะคะ ที่คุณพ่อปลูกไว้ตามคันนานะคะ ก็มีบ้างประปรายนะคะ เลิกจากการขึ้นถอนกล้าก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาครึ่งเนาะ ทุ่มหนึ่งนะคะ สิบเก้านาฬิกาก็เริ่มขึ้นจากการถอนกล้าแล้วกับน้องๆกับคุณแม่นะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นเถียงนาภาษาภาษาท้องถิ่นก็จะเรียกเถียงนาเนาะ อาชีพทำนาเนาะก็อยู่กับทุ่งนาเลยนะคะ ช่วงพลบค่ำ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สิบแปดนาฬิกาประมาณนี้ก็จะสลัวแล้วมองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งแล้วก็ขึ้นจากการถอนกล้าแล้วนะคะ คุณแม่กับน้องๆเนาะก็เตรียมเดินตามคันนานะคะ แล้วก็กลับเข้าบ้านเพื่อที่จะอาบน้ำนึ่งข้าวทำกับข้าวกินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะคะ ตื่นเช้าก็จะตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มานึ่งข้าวทำกับข้าว เตรียมตัวปักดำทำนาในวันรุ่งขึ้นต่อไปนั่นก็เป็นวิถีชีวิตของสมัยก่อนๆนะคะ